โอ้แข็งจัดแข็งจัดสวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู XCMG XE215C ครับ เขาก็ แอบเจอแข็งอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม ก็ต้องงัดดินแข็งๆหินแข็งๆรอรถดำครับ เวลารถดำมาจะได้ไม่ต้องรอนาน โอ้เที่ยวแรกของคลิปเราครับ ตักใส่ FXZ 360 ครับตัวนี้กระบะสูงมากครับ6ระแนงเลยคุณผู้ชม รถวิ่งเกษตรครับ โอ้ เอา มุมอย่างนี้ค่อยถ่ายง่ายหน่อยครับคุณผู้ชมตักเอาข้างๆ10 ล้ออย่างนี้เลยนะ อยู่ในเฟรมเดียวกันเลยครับ เขาโหลดไป10นับได้12ตักนะครับ1คิวนี่เมื่อกี้เขา แต่ว่าก็แล้วแต่จังหวะอุ้มไม่อุ้มนะครับ ตรงนี้จะแข็งครับ เป็นหินผุนะครับแต่ว่าก็ แข็งอยู่ครับ สี่ตักแล้วครับ โอ้10 ล้อทีมนี้วิ่งกันอยู่แค่2ดัมเองนะครับ แข็งครับแข็ง เออ เจอหินก้อนก็จะอุ้มไม่ได้ครับ โอ้ ใช้เวลาตักอยู่พอสมควรคุณผู้ชม 10 นาที 11-12 นาทีน่าจะได้ชมแค่2ดัมนะผมว่า ว่าระยะเวลาในการตักเขานี่ค่อนข้างลำบากครับค่อนข้างยาวนาน ไม่เข้าเลยคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ขนาดมีฟันปีศาจนะครับ เครื่อง6สูบ Isuzu 6 BG1 นะครับ ขนาด100เท่าไหร่เนี่ย100น่าจะ172นะลืมละ172แรงม้านะครับ ปั๊ม K3V นะครับ P1Q ครับ5ฟันปีศาจ โอ้ หินขาวๆนี่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนหินที่มันสีแดงแจ๊ะๆนะครับ เอา ใกล้แล้วครับ5 นาทีละ1ดัมนะครับ พอแล้วยังไม่บีบแตรนะเหมือนส่งสัญญาณให้พอนะเมื่อกี้นี่ มันส่งสัญญาณให้ไปแต่ไม่ใช่ครับ โอ้มันเกิน15ตักหรือเปล่านี่มันไม่อุ้มนะครับ แต่ว่าโบกี้เขาก็ใหญ่อยู่นะ1คิวนี่ โอ้แตกขึ้นมาเป็นแผ่นเลยครับ ว้าดว่ะ ผสมดินแดงไปหน่อยครับ ไม่รู้ว่าใส่เท่าไหร่ครับแต่ใส่เยอะมากคุณผู้ชม ท่อเดิมๆด้วยนะ ไม่รู้ว่ารถเดิมๆหรือเปล่านะครับ โอ้ ไม่ไหวแน่ๆนี่ โอ้โห ไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่เมื่อกี้ 6 นาที คลิปนี้เราได้ชมอยู่2ดัมนะคุณผู้ชมนะ XCMG นะครับ หรือว่าชูโจ Construction Machinery Group นะครับ FXZ 360 เหมือนเดิมครับ แต่ตัวนี้สีละแนง ก็เป็นกระบะปกตินะครับ ก็คือเสมอหัวเก๋งนะครับ กระบะเขา โอ้ ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นดินเหนียวนะครับ ดินแดงเหนียว ต้านมุงกีครับ โอ้ โอ้ อืม อืม เหนื่อยจัดคุณผู้ชมเหนื่อยจัดเหนื่อยจัด ทีมงาน โชคชัยกรุ๊ปครับ โอ้ งัดต่อไม่ไหวครับ ยกเลยเมื่อกี้นี่ แข็งจัดครับ เดี๋ยวงัดใหม่ครับเดี๋ยวงัดใหม่งัดใหม่ โอ้โห โอ้โห โอ้ ขนาดได้ฟันปีศาจมาช่วยนะครับ อย่างขนาดนี้คุณผู้ชม โอ้ ดึงตัวไหลเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้คือจุดที่มันแข็งนะครับ แทบไม่เข้าคุณผู้ชม เอ้ย รถหล่อๆครับ อีซูซุ ไม่รู้น่าจะประมาณ 5-6 คันนะครับ 2 5 น่าจะ 7 คันอยู่ครับ 7-8 คันอยู่ครับ ทีมงานนี้เน้นอีซูซุเลย สองดำครับ จัดให้ชม 12-13 นาทีเลยคุณผู้ชม ไม่ธรรมดา มันขุดยากครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ เขาไม่ใช้10ล้อเยอะนะครับ ทีมงานนี้ 10ล้อมันมารอรถแมคโครนะ โอเคคุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First ให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชม คลิปใหม่ๆตอนในช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า XCMG XE215C นะครับ ทีมงานโชคชัยกรุ๊ป ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนครับสำหรับงานขุดบ่อไบโอแก๊สที่ยโสธรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ลาละครับ